สวัสดีครับ ก็ขอสวัสดีทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับเช้าวันนี้นะครับ แล้วก็ขอสวัสดีทุกท่านที่อยู่ในห้องซูมด้วยนะครับ ก็ขอบคุณพระเจ้านะครับที่พระองค์ทรงให้ผมได้มีโอกาสมาแบ่งปันพระวจนะของพระเจ้าให้กับพี่น้องทุกท่านในเช้าวันนี้อีกครั้งด้วยกันนะครับ วันนี้นะครับหัวข้อที่ผมจะนำมาแบ่งปันให้กับทุกท่านนะครับ ก็คือหัวข้อว่าเติบโตขึ้นด้วยความรักนะครับ มีคำกล่าวหนึ่งนะครับ บอกกับเราว่า เราไม่ต้องไปบังคับการเจริญเติบโตนะครับ เหมือนกับเด็กที่เกิดมาต้องเติบโต และต้องเติบโตในทุกด้าน เพียงแต่ว่าจะเติบโตอย่างสมบูรณ์หรืออย่างไม่สมบูรณ์นะครับ และมีคนกล่าวว่านะครับว่า IQ และ EQ นะครับจะทำให้คุณประสบความสำเร็จ แต่ถ้าคุณยังเป็นอยากที่จะเป็นคนที่น่านับถือนะครับ และอยู่รอดถึงอีก 30 ปีข้างหน้านะครับ คุณจะต้องสอนเด็กๆนะครับ ให้มี LQ นะครับ หรือ Q of Love นะครับ นี่คือประโยคที่หลายคนอาจจะเคยผ่านหูบ้างนะครับ ที่แจ็คหม่านะครับ ผู้ก่อตั้งอาลีบาบา หรือว่ามหาเศรษฐีที่มีอิทธิพล คนหนึ่งของโลกนะครับ ได้กล่าวไว้ในครั้งหนึ่งนะครับ นับว่า LQ นะครับ หรือว่า Q of Love นะครับ ที่เขาได้กล่าวถึงนะครับ ยิ่งมีคนที่เล็งเห็นนะครับ และก็เห็นถึงความสำคัญเป็นขึ้นเรื่อยๆนะครับ LQ นะครับ หรือว่า Love Quotient นะครับ คือความสามารถนะครับในความรักในความสามารถในการรักนะครับ ความสามารถในการแสดงถึงความรู้สึกห่วงใยนะครับ มีเมตตานะครับ ปรารถนาดีต่อ ตนเองและผู้อื่นนะครับ และรวมถึงทั้งสังคมด้วยนะครับ LQ นะครับจะเป็นกลุ่มที่มีความปรารถนาต่อสังคมส่วนรวมนะครับ ไม่เอาเปรียบคนอื่นนะครับ และไม่เบียดเบียนทรัพยากรธรรมชาติจน ไม่มีความสมดุลนะครับ และถ้าเราย้อนกลับมาดูในพระคัมภีร์นะครับ พระคัมภีร์นะครับได้กล่าวถึงความสามารถในการรักอย่างชัดเจนนะครับ ด้วยคำนิยามของความรักที่บอกว่า ใน1โครินธ์บทที่ 13 ข้อที่ 4 ถึงข้อที่ 7 นะครับ บอกว่าความรักนั้นก็อดทนนานและกระทำคุณให้ ความรักไม่อิจฉา ไม่อวดตัว ไม่หยิ่งผยอง ไม่หยาบคาย ไม่คิดเห็นแก่ตนเองฝ่ายเดียว ไม่ฉุนเฉียว ไม่ช่างจดจำความผิด ไม่ชื่นชมยินดีเมื่อมีการประพฤติผิด แต่ชื่นชมยินดีเมื่อประพฤติชอบ ความรักอดทนได้ทุกอย่าง แม้ความผิดของคนอื่น และเชื่อในส่วนดีของเขาอยู่เสมอ และมีความหวังอยู่เสมอ และทนต่อทุกอย่างนะครับ นี่คือ LQ ที่ทุกคนต้องการนะครับและคือเป้าหมายของการเจริญเติบโตนะครับรวมถึงในชีวิตคริสเตียนนะครับที่จะต้องมีในชีวิตนะครับพระเจ้าทรงประทานของประทานให้เราที่จะทำหน้าที่เป็นเครื่องมือในการเสริมสร้างคนของพระเจ้าให้มีความสามารถในความรัก แล้วก็พระวจนะของพระเจ้าในพระธรรมเอเฟซัสนะครับที่ผู้นำนะครับได้นำเราอ่านไปเมื่อสักครู่นะครับในข้อที่4ถึงบทที่4ข้อที่11ถึง16นะครับแต่ในวันนี้นะครับที่ผมจะนำมาเน้นนะครับหรือว่ามา เราจะศึกษาด้วยกันก็อยู่ในข้อที่16นะครับที่บอกว่าคือเนื่องจากพระองค์นั้นร่างกายทั้งสิ้นที่ติดต่อสนิทและประสานกันด้วยทุกๆข้อต่อที่ทรงประทานได้จำเริญเติบโตขึ้นด้วยความรักเมื่ออวัยวะทุกอย่างทำงานตามความเหมาะสมแล้ว ในพระคัมภีร์ตอนนี้นะครับกำลังจะบอกเราถึงการเจริญเติบโตของชีวิตของเราโดยเฉพาะในชีวิตของ เราทุกคนนะครับจะต้องมีเป้าหมายทิศทางในทางเดียวกันนะครับการเติบโตขึ้นด้วยความรักนะครับความรักนะครับเป็นดัชนีบอกถึงเรื่องของขนาดการเติบโตนะครับในยอห์นบทที่13ข้อที่35ได้บอกไว้ว่าถ้าเจ้าทั้งหลายรักกันและกันดังนี้แหละคนทั้งปวงจะรู้ได้ว่าเจ้าทั้งหลายเป็นสาวกของเรา เติบโตขึ้นด้วยความรักนะครับ องค์ประกอบที่สำคัญที่สุดก็คือ องค์ประกอบที่สำคัญที่สุดและเป็นเครื่องมือวัดความเติบโตในการที่จะเป็นผู้ใหญ่ใน ชีวิตของเราหรือว่าชีวิตของคริสเตียนทุกคนนะครับไม่ใช่เพียงแค่ความรู้นะครับไม่ใช่เพียงแค่ความสามารถเท่านั้นแต่เป็นความรักนะครับ ใน1โครินธ์บทที่13ข้อที่13ก็บอกชัดเจนว่า ดังนั้นจึงตั้งอยู่3สิ่ง คือความเชื่อความหวังใจนะครับและความรักแต่ความรักใหญ่ที่สุด มีคำพูดหนึ่งนะครับกล่าวว่าความรักไม่สามารถเรียนรู้ได้ด้วยสมองนะครับ หรืออธิบายใดๆด้วยความรักต้องปฏิบัตินะครับจึงจะสามารถเข้าใจ นี่คือสิ่งที่พระคัมภีร์เอเฟซัสใช้ คำว่าเต็มขนาด ซึ่งต้องมีมาตรฐานวัดถึงการเติบโตขึ้นด้วยความรักและวัดด้วยการกระทำ จึงจะสามารถที่จะ จึงจำเป็นที่จะต้องมีช่องทางของการแสดงถึงความรักนะครับ ในพระคัมภีร์เอเฟซัสนะครับจึงกล่าวถึงการเชื่อมต่อกันนะครับ พระคัมภีร์กล่าวถึงการเชื่อมต่อทางการ เติบโตขึ้นนะครับวันนี้ผมจะมาแบ่งปันให้กับทุกท่าน ด้วยกัน3ประการด้วยกันนะครับประการที่1นะครับก็คือ แน่นอนครับก็คือการเชื่อมต่อกันนะครับ การเชื่อมต่อกันนะครับพระธรรมเอเฟซัสบทที่4ข้อที่16นะครับได้บอกว่า คือเนื่องจากพระองค์นั้นร่างกายทั้งสิ้นที่ติดต่อสนิท ลักษณะหนึ่งนะครับของความสัมพันธ์ที่ดีนะครับคืออยากอยู่ใกล้อยากพัฒนาความสนิทสนมความสัมพันธ์ที่ดีนี้นะครับจะเกิดขึ้นไม่ได้หากไม่ได้มีการติดต่อกันสนิท เรามักจะได้ยินคำว่าความสัมพันธ์ที่ไม่ดีเกิดจากการไม่มีเวลาให้กัน เช่นกันนะครับโดยเฉพาะถ้าเรามองใกล้ๆเลยคือในครอบครัวของเรานะครับพ่อแม่นะครับถ้าไม่มีเวลาให้กับลูกนะครับ ใช้เวลาทั้งหมดไปกับการทำงานหาเงินทำมาหากินสุดท้ายนะครับความสัมพันธ์ที่ดีก็จะสูญเสียไปนะครับครอบครัวก็อาจจะถึงขั้นการแตกสลายได้นะครับเพราะความสัมพันธ์ไม่ดีความสัมพันธ์ที่ไม่ดีนะครับเกิดจากการไม่มีเวลาให้กันและกัน การสื่อสารนะครับมีช่องว่างนะครับ ไม่เข้าใจกันมากขึ้นนะครับ เพราะไม่ได้เรียนรู้จักกันและกัน เราจะเห็นว่าพระเยซูคริสต์นะครับทรงเสด็จเข้ามาในโลกนี้นะครับเพื่อที่จะนำการคืนดีกันนะครับให้เกิดขึ้น ระหว่างมนุษย์กับพระเจ้านะครับเพื่อจะขจัดช่องว่างในการสื่อสารนะครับ ระหว่างมนุษย์กับพระเจ้าพระคัมภีร์นะครับได้กล่าวถึงพระเจ้า ทรงเสด็จมานะครับอยู่ใกล้กับมนุษย์นะครับในพระธรรม ฟิลิปปีบทที่4ข้อที่5ถึงข้อที่7นะครับบอกว่าจงให้จิตใจที่อ่อนสุภาพของท่านประจักษ์แก่คนทั้งปวงองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงอยู่ใกล้แล้วอย่าทุกข์ร้อนในสิ่งใดๆเลย แต่จงทูลเรื่องความปรารถนาของท่าน ทุกอย่างต่อพระเจ้าด้วยการอธิษฐานการวิงวอนกับการขอบพระคุณแล้วสันติสุขแห่ง พระเจ้าซึ่งเกินความเข้าใจจะคุ้มครองจิตใจและความคิดของท่านไว้ในพระเยซูคริสต์ คำว่าจิตใจที่อ่อนสุภาพนะครับมาจากรากศัพท์คำว่าจงเป็นเหมือนนะครับซึ่งใช้อธิบายถึงว่าการอยู่ใกล้อะไรก็เหมือนกับสิ่งนั้น พระคัมภีร์ตอนนี้นะครับอธิบายถึงการอยู่ใกล้นะครับ อยู่ใกล้อะไรก็เหมือนกับสิ่งนั้นนะครับ การอยู่ใกล้ พระเจ้าทำให้เราเป็นเหมือนพระองค์คือมีจิตใจที่ เหมือนกับพระเจ้านะครับคำว่าอ่อนสุภาพนะครับถูกอธิบายในลักษณะของการแสดงออกด้วยคำว่าอย่าทุกข์ร้อนในสิ่งใดๆเลยนะครับในข้อที่6นะครับและจงเชื่อมต่อกับพระเจ้าด้วยการอธิษฐานการวิงวอนกับการขอบพระคุณนะครับ การอธิษฐานคือช่องทางการที่เราจะสามารถสื่อสารนะครับแล้วก็พัฒนาความสัมพันธ์ที่ดีกับพระเจ้าได้นะครับแล้วข้อที่7ก็บอกว่าแล้วสันติสุขแห่งพระเจ้าซึ่งเกินความเข้าใจจะคุ้มครองจิตใจนะครับ และความคิดของท่านไว้ในพระเยซูคริสต์นั่นคือสิ่งที่คือความไว้วางใจในพระเจ้าที่จะเกิดขึ้น นี่คือรูปแบบของการที่เราจะมาอยู่รวมกันนะครับของพระกายของพระคริสต์นะครับหรือเราเป็น อยู่ในครอบครัวเดียวกันนะครับเป็นเป้าหมายนะครับก็คือการทำให้เกิดความไว้วางใจกันที่เรียกว่าความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนะครับความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนะครับเราจะไม่สามารถลดช่องว่างการสื่อสารได้หากเราใช้เวลาด้วยกัน ขออย่าให้เรานะครับ มีความสัมพันธ์กันเพียงแค่หน้าที่ที่ต้องทำนะครับ หมดหน้าที่ก็แยกออกจากกันนะครับ โดยไม่ใช้เวลาด้วยกันการใช้เวลาด้วยกันนะครับอย่างมีประสิทธิภาพนั้นก็คือการทำให้เกิดการเติบโตขึ้นด้วยกันไปพร้อมๆกัน เติบโตขึ้นด้วยความรักนะครับแต่การใช้เวลาอย่างขอไปทีนะครับไม่ทำให้เกิดการเติบโตขึ้นด้วยความรักนั่นคือไม่มีความสนิทสนมไม่รู้จักนะครับกันมากขึ้นหรือเรียกว่าคือไม่รู้จักใจกัน การตอบสนองของคนที่ไม่รู้จักใจกันนะครับทำให้ไม่สามารถที่จะรับการสื่อสารของอีกฝ่ายได้นะครับ คนที่ ไม่รู้ใจกันจะมีแต่ทำให้เกิดความไม่เข้าใจนะ มีแต่จะทำให้เกิดช่องว่างของความสัมพันธ์นะครับ พระเยซูนะครับตรัสกับเหล่าสาวกของพระองค์นะครับให้มองเห็นภาพของการเชื่อมต่อกันนะครับ ของพระเยซูกับพระเจ้านะครับก็คือพระบิดาของพระองค์นั่นเองนะครับกับสาวกของพระองค์นะครับระหว่างสาวกนะครับ คำว่า เกิดผลนะครับคำว่า รักษาคำนี้มาจากคำที่มีความหมายถึงสิ่งที่สามารถจับต้องได้ฉวยไว้ได้นะครับไม่ใช่เพียงแค่เป็นนามธรรมนะครับหรือเป็นคำพูดลอยๆเท่านั้นและนี่แหละนะครับคือการที่จะแสดงถึงความหมายของความรักที่แท้จริงนะครับคือการเชื่อมต่อกันที่แท้จริง เราจะต้องทำให้เกิดความรักที่สามารถจับต้องได้ ฉวยไว้ได้นะครับไม่ใช่ความรักที่เป็นแต่คำพูดหวานๆนะครับในพระธรรม1เปโตรบทที่1ข้อที่22นะครับ ได้บอกไว้ว่าที่ท่านทั้งหลายได้ชำระจิตใจของท่านให้บริสุทธิ์แล้วด้วยการเชื่อฟังความจริง จงมีใจรักพวกพี่น้องอย่างใจจริง อย่างจริงใจท่านทั้งหลายจงรักกันให้มากด้วยน้ำใสใจจริงนะครับ มีสำนวนภาษาอังกฤษนะครับที่แปลออกมาเป็นความหมายว่า มีความกระตือรือร้นที่ออกมาจากหัวใจบริสุทธิ์นะครับนั่นคือการที่ต้องแสดงออกด้วยความกระตือรือร้นสามารถแสดงออกและก็ให้เห็นชัดเจนด้วยการกระทำนะครับขอให้เราที่จะมีการเชื่อมต่อกันนะครับด้วยความกระตือรือร้นแล้วก็ด้วยความรักที่มาจากพระเจ้านะครับ และประการที่2นะครับได้บอกไว้ว่า ให้เราที่จะประสานกัน ในเอเฟซัสบทที่4ข้อที่16เมื่อสักครู่ก็ได้บอกต่อไปว่าและประสานกันด้วยทุกๆข้อต่อที่ทรงประทาน คำว่าประสานกันนะครับภาษาอังกฤษนะครับก็ถ้าเราไปเปิดในพระคัมภีร์นะเราจะเห็นถึงความชัดเจนนะครับก็คือการที่เราจะต้องสนับสนุนกันนะครับ หลายท่านที่เป็นคุณหมอเป็นพยาบาลนะครับอาจจะเคยได้ยินนะครับว่า ได้ยินคำอธิบายถึงการผ่าตัดนะครับผ่าตัดอวัยวะของมนุษย์นะครับก็คือการที่เราจะเอาอวัยวะของมนุษย์อีกคนหนึ่งมาให้กับอีกคนหนึ่งเราจะต้องมีการตรวจสอบเป็นอย่างดีนะครับว่าเนื้อเยื่อแล้วก็อวัยวะต่างๆอวัยวะส่วนนั้นเนี่ยจะเข้ากับอีกคนได้หรือเปล่านะครับในการที่เขาจะต้องรับแล้วก็มาใช้ชีวิตนะครับหากไม่ได้นะครับก็ต้องทำให้คนที่ คือแบบถ้ามันเข้ากันไม่ได้ก็ทำให้อวัยวะตายได้เลยใช่ไหมครับโดยเฉพาะ อวัยวะนั้นนะครับเป็นส่วนที่มีสำคัญต่อร่างมีความสำคัญต่อร่างกายนะครับ พระธรรมเอเฟซัสนะครับในตอนนี้กำลังจะบอกให้เรา เช่นเดียวกันนะครับว่าถ้าการเชื่อมต่อกันระหว่างพี่น้องนะครับหรือว่าในกลุ่มเพื่อนๆของเราหรือว่าในกลุ่มที่เราสนิทซึ่งกันและกันนะครับโดยเฉพาะพี่น้องคริสเตียนนะครับที่มี เราจะต้องมีความสัมพันธ์ที่มาจากพระเจ้านะครับเราจะต้องให้พระองค์ที่จะทรงนำในชีวิตของเรานะครับโดยเฉพาะพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์ที่สามารถนำเราเข้าสู่ การที่เราจะประสานซึ่งกันและกันได้ ถ้าเข้ากันไม่ได้นะครับนอกจากจะไม่เจริญเติบโตฝ่ายร่างกายแล้วนะครับ ก็จะทำให้อวัยวะส่วนนั้นก็ แยกขาดออกจากกันนะครับ ดังนั้นนะครับในการประสานกันจะต้องประสานกันด้วย ที่จะต้องมีพระเจ้าที่จะเป็นผู้ที่จะทรงนำเราทรงนำในชีวิตของเรานะครับ ความสัมพันธ์ที่เราไม่ตายนะครับและจะนำไปสู่ความสัมพันธ์ที่สมบูรณ์ได้นะครับการที่เราประสานงานกันนะครับของผู้ที่เชื่อทุกคนนะครับจะต้องมีพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับมีส่วนร่วมในการที่เราจะอยู่ร่วมกันนะครับด้วยการที่เราอาจจะอธิษฐานด้วยกันนะครับ เหมือนอย่างยกตัวอย่างเมื่อวานนะครับทางศาสนกิจเราก็จะมีการอธิษฐานตอนเที่ยงนะครับที่เราจะมีการอธิษฐานเผื่อซึ่งกันและกันนะครับอันนี้ก็เป็นการที่เรามีความสัมพันธ์ด้วยกัน มีการติดสนิทพระเจ้ามากขึ้นนะครับแค่เราเข้ามาอธิษฐานด้วยกันนะครับนำเสนอหัวข้อที่เราอยากให้ซึ่งกันและกันที่จะช่วยกันภาวนาอธิษฐานทูลขอต่อพระเจ้านะครับ ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราจะเสริมสร้างซึ่งกันและกันให้เติบโตฝ่ายจิตวิญญาณนะครับฝ่ายร่างกายของเราด้วยนะครับ หรือว่าการอ่านพระคัมภีร์ในประจำวันของเรานะครับ นี่เป็นคุณลักษณะที่เป็น เกลือนะครับที่พระเยซูคริสต์ตรัสใน มัทธิวบทที่5ข้อที่13นะครับบอกว่าท่านทั้งหลายเป็นเกลือแห่งโลกถ้าเกลือนั้นหมดรสเค็มไปแล้วจะทำให้กลับเค็มอีกอย่างไรได้แต่นั่นก็ไม่เป็นประโยชน์อะไร มีแต่จะทิ้งเสียสำหรับคนเหยียบย่ำนะครับ เกลือนะครับมีคุณลักษณะที่ทำให้เราเห็นได้ชัดเจนก็คือของคุณลักษณะของการประสานเข้าด้วยกันนะครับทุกอย่างนะครับด้วยการที่ การละลายของตัวมันเองนะครับไม่ได้ใช่ไปละลายให้กับคนอื่นนะครับความเค็มที่พระเยซูคริสต์ทรงใช้บ่งบอกถึงลักษณะของความเป็นเกลือก็คือความสามารถในการที่จะละลายตนเองนะครับทำให้เกิดรสชาติที่เค็มนะครับกับสิ่งที่ตนเองละลายเข้าไป ผสมผสานด้วยกันนะครับนี่คือความหมายที่แท้จริงนะครับว่า ก่อให้เกิดประโยชน์นะครับตรงกับความคาดหวังที่เกิดขึ้นนะครับ กับความต้องการที่มีรสชาติเค็มนะครับถ้าไม่มีรสชาติเค็มนะครับถ้าเกลือนั้นนะครับหมดรสเค็มหรือว่าไม่มีรสชาติที่เค็มอาจจะทำให้เราผิดหวังใช่ไหมครับแล้วมันจะเป็นเกลือก็ไม่ได้นะครับดังนั้นการเติบโตขึ้นด้วยความรักนะครับต้องทำให้เกิดความรักนะครับไม่ใช่โดยเฉพาะในชีวิตของเรายิ่งทำงานไปเรายิ่งอาจ ถ้าเราหมดรสเค็มมันก็จะทำให้เรา ไม่มีความสุขในการทำงานนะครับดังนั้นในทุกๆวันของเรานะครับให้เราที่จะมีความสุขนะครับ ตัดความอคติหรือว่าความขมขื่นต่างๆเชื่อว่าในความเป็นมนุษย์ของเรามันอาจจะทำได้ยากนะครับแต่ขอให้เราที่จะพึ่งพาพระเจ้าพึ่งพาองค์พระเยซูคริสต์ที่จะทรงช่วยเหลือเรานะครับให้เราที่จะ สามารถนำสิ่งเหล่านั้นออกไปจากชีวิตของเราเพื่อที่เราจะสามารถก้าวผ่านในทุกๆวันของเราได้นะครับให้เรามีความสามารถที่จะรักนะครับทำในสิ่งที่เราทำในทุกวันนั้นด้วยความรักนะครับแม้กระทั่ง คนที่เราเจอในทุกๆวันเราไม่ชอบนะครับก็ขอพระเจ้าที่จะทรงนำเราที่จะเราสามารถรักเขาได้นะครับ ในพระธรรม มัทธิวบทที่5นะครับข้อ 43 ถึง 48 นะครับก็ได้บอกกับเราไว้ว่า ท่านทั้งหลายได้ยินคำซึ่งกล่าวไว้ว่าจงรักคนสนิท และเกลียดชังศัตรูนะครับ ฝ่ายเราบอกท่านว่าจงรักศัตรูของท่านและจงอธิษฐานเผื่อผู้ที่ข่มเหงท่าน ทำดังนี้แล้วท่าน ทั้งหลายจะเป็นบุตรของพระบิดาของพระผู้ทรงสถิตในสวรรค์เพราะว่าพระองค์ทรงให้ดวงอาทิตย์ของพระองค์ขึ้นส่องสว่างแก่คนดีและคนชั่วเสมอกันและให้ฝนตกแก่คนชอบธรรมและคนอธรรมแม้ว่าท่าน รักผู้ที่รักท่านจะได้บำเหน็จอะไร ถึงพวกเก็บภาษีก็ยังกระทำอย่างนั้นมิใช่หรือ ถ้าท่านทั้งหลายแต่ ถ้าท่านทักทายแต่พี่น้องของตนฝ่ายเดียวท่านได้กระทำอะไรเป็นพิเศษยิ่งกว่าคนทั้งปวงเล่า ถึงคนต่างชาติก็กระทำอย่างนั้นไม่ใช่หรือเหตุฉะนี้ท่านทั้งหลายจงเป็นคนดีรอบคอบเหมือนอย่างพระบิดาของท่านผู้ทรงสถิตในสวรรค์ เป็นผู้ดีรอบคอบ ในพระเจ้าตอนนี้นะครับอยากให้เราที่จะสำรวจในชีวิตของเราว่าเรากำลังประสานกันนะครับคือการสนับสนุนกันนะครับและกันที่จะเติบโตขึ้นด้วยความรักหรือไม่หรือว่าถ้ายิ่งเราประสานกันไม่ได้ทำให้เราเติบโตขึ้นด้วยความรักไม่ได้ก็ขอพระเจ้าที่จะทรงนำเราในทุกๆวันนะครับและสุดท้ายนะครับก็คือการทำงานตามความเหมาะสมนะครับในพระธรรมเอเฟซัสบทที่4ข้อที่16นะครับบอกว่าเมื่ออวัยวะทุกอย่างทำงานตามความเหมาะสมแล้วนะครับ ภาษาอังกฤษนะครับมีประโยคหนึ่งนะครับกล่าวไว้ว่า put the right man of the right job นะครับคือการวางคนให้ถูกตำแหน่งนะครับหน้าที่การงานของเขานะครับก็จะทำงานได้ตามความเหมาะสมนะครับในพระคัมภีร์นะครับตามรากศัพท์คำนี้นะครับแปลว่าทำงานอย่างมีประสิทธิภาพเกิดผลตามความเข้าใจของคนทั่วไปนะครับก็คือการที่เราจะสามารถสร้างผลงานให้เป็นที่พอใจนะครับแล้วก็เกิดความคาดหวังของคนนะครับ แต่หากเรามาดูคำอธิบายเรื่องของความรักนะครับเป็นองค์ประกอบสำคัญที่สุดนะครับในพระธรรม1โครินธ์บทที่13ข้อที่1ถึงข้อที่3นะครับบอกว่าแม้ข้าพเจ้าพูดภาษาแปลกๆได้เป็นภาษามนุษย์ก็ดีเป็นภาษาทูตสวรรค์ก็ดีแต่ไม่มีความรักข้าพเจ้าก็เป็นเหมือนฆ้องหรือฉาบที่กำลังส่งเสียงแม้ข้าพเจ้าจะเผยพระวจนะได้และเข้าใจในความล้ำลึกทั้งปวงนะครับมีความรู้ทั้งสิ้นและมีความเชื่อมากยิ่ง ที่สุดพอจะยกภูเขาไปได้แต่ไม่มีความรักข้าพเจ้าก็ไม่มีค่าอะไรเลยแม้ข้าพเจ้าจะเสียสละของสารพัดหรือยอมให้เอาตัวข้าพเจ้าไปเผาไฟเสียแต่ไม่มีความรักจะหาประโยชน์ แก่ข้าพเจ้า ไม่ พระคัมภีร์นะครับกำลังจะบอกว่าการมีประสิทธิภาพที่สุดของการเกิดผลที่ดีสุดในการทำงานทุกอย่างนะครับก็ ทำล้วนต้องมีความรักเป็นองค์ประกอบสำคัญนะครับหากปราศจากความรักนะครับงานทุกอย่างที่ทำหรือว่าไม่รวมถึงกับ การรับใช้ของเรารวมถึงกิจกรรมต่างๆที่เราทำในทุกๆวันนะครับล้วนเป็นสิ่งที่สร้างความน่ารำคาญถ้าเราไม่มีความรักนะครับแล้วมันก็เป็นสิ่งที่ไม่มีค่าอะไรนะครับ และไม่มีประโยชน์แก่คนที่เสียสละแล้วก็ ยอม เสียชีวิตในงานนั้นๆทำจนสุดความสามารถในงานนั้นถ้าเราขาดความรักมันก็ไม่เกิดประโยชน์อะไรและนี่คือสิ่งสำคัญในชีวิตของเราต้องการและสิ่งสำคัญในชีวิตของเราที่พระเยซูคริสต์ต้องการให้เราที่จะมีนะครับอวัยวะทุกส่วนเชื่อมต่อกันนะครับและทำหน้าที่ได้อย่างเหมาะสมความรักทำให้เกิดทำให้การทำงานที่ต่างๆดำเนินไปด้วยความสนใจนะครับด้วยความสนใจและนำไปสู่ประสิทธิภาพที่ อย่างเหลือที่เราจะคาดได้นะครับ งานทุกอย่างนะครับหากมีความรักผสมผสานเข้าด้วยกันนะครับ ผลงานก็จะออกมาเป็นที่น่าประทับใจนะครับแล้วก็ไม่ใช่ประทับใจแค่คนได้ชมด้วยแต่ประทับใจตัวเราด้วยนะครับ แม้จะเป็นงานที่ดูเล็กน้อยในชีวิตของเราแต่สิ่งที่จะนำพาการงานของเราทั้งหลายนะครับผ่านไปด้วย แม้ว่าจะเจออุปสรรคถ้าเรามีความรักในการทำงานของเราเชื่อว่าเราจะสามารถผ่านในจุดนั้นได้อย่างแน่นอน ดังนั้นนะครับถ้าในชีวิตของเราอยากที่จะเติบโตด้วยความรักจนไปถึง ชีวิตที่เป็นเหมือนพระคริสต์ได้นะครับอย่างน้อยเราจะต้องมี 3 อย่างด้วยกันก็คือเราจะต้องมีการเชื่อมต่อกันนะครับและอย่างที่2เราต้องประสานกันและอย่างที่3คือเราต้องการทำงานตามความเหมาะสมของเรานะครับ ให้ชีวิตของเรานั้นที่จะเต็มล้นด้วยพระสิริของพระเจ้านะครับให้เรามีการเชื่อมต่อกันให้มากขึ้นนะครับโดยเฉพาะให้เราที่จะมีชีวิตที่เป็นเหมือนพระคริสต์มากยิ่งขึ้นมีชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณที่จะเข้าหาและแสวงหาพระเจ้ามากยิ่งขึ้นนะครับรวมถึงชีวิตเราจะได้เป็นแสงสว่างให้กับผู้ที่เข้ามารับบริการหรือว่าเป็นแสงสว่างให้กับครอบครัวของเราได้ด้วยนะครับขอพระเจ้าที่จะอวยพรพี่น้องทุกท่านในการทำงานเช้าวันนี้นะครับขอให้เราที่จะร่วมใจกันอธิษฐานครับ สาธุการแด่พระเจ้าขอบคุณพระองค์พระเจ้าข้าสำหรับเช้าวันนี้ขอบคุณพระองค์สำหรับพระวจนะของพระองค์ที่ ให้ข้าพระองค์หลายทุกคนได้มีโอกาสศึกษาและเรียนรู้ไปด้วยกันพระเจ้าข้าขอพระองค์จะทรงนำในตลอดทั้งการทำงานของข้าพระองค์หลายทุกคนในวันนี้ที่จะได้รับพระพรที่มาจากพระองค์และขอพระองค์จะทรงเสริมสร้างกำลังกายกำลังใจของข้าพระองค์หลายทุกคนในการที่จะก้าวเดินกับในการทำงานที่องค์กรของพระองค์แห่งนี้ที่เต็มล้นด้วยพระคุณและพระพรที่มาจากพระองค์และข้าพระองค์ทั้งหลายขอการอวยพรที่มาจากพระองค์ที่ข้าพระองค์หลายทุกคนนั้นจะเป็นแสงสว่างเป็นชีวิตที่พระองค์ ที่พระองค์ทรงให้ข้าพระองค์ทั้งหลายเป็นพระเจ้าข้าขอการทรงนำและขอกำลังที่มาจากพระองค์ในการทำงานในวันนี้และตลอดไปให้แก่ข้าพระองค์หลายทุกคนที่จะ แม้ว่าจะเจออุปสรรคใดๆขอพระองค์จะทรงช่วยเหลือและนำพาชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลายพระเจ้าข้าขอบคุณพระองค์สำหรับเช้าวันนี้อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน พระเจ้าเป็นความรักประจักษ์ใน พระเยซู เสด็จลงมาสู่ โลกมนุษย์ช่วยปวงชน ความรักนั้นใหญ่หลวงเปรียบห่วงน้ำกระแสชน ฟอกล้างดวงกมล ปุถุชน พ้นราคี อาเมน ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะครับ